ก็ขอขอบคุณครับ ลูกค้าจากกระบี่ จากสุราษฎร์ จากสงขลา ที่ยังไว้วางใจรถตัดหญ้าของโกคี่การช่าง ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ทุกวันครับ ยังทำอยู่ สำหรับคันนี้ก็สุราษฎร์ คันนี้ก็สงขลา คันนี้กระบี่ กระบี่ ลูกค้าสามจังหวัด สุราษฎร์ สงขลา กระบี่ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ยังทำอยู่ทุกวัน โกคี่การช่าง รถตัดหญ้าทั่วไป สวนปาล์ม สวนยาง สวนทุเรียน ดูแลให้ รักษาให้ครับ คนไกลไม่ยุ่งยากของผม ยังทำอยู่ทุกวัน สนใจก็ติดต่อมาได้ สำหรับสามคันนี้ก็ไปสามจังหวัด สุราษฎร์ คันนี้สงขลา คันโน้นกระบี่ ก็ยังทำอยู่ทุกวัน ดูแลให้ รักษาให้ คนไกลไม่มาก